เราก็รู้กันมายาวนานเลยเนาะว่าในนาเราอะนะมันมีทั้งแบคทีเรียที่ดีแบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆเคยคิดกันบ้างไหมว่าเราเข้ามารู้ได้ไงว่าอะไรคือแบคทีเรียดีอะไรคือแบคทีเรียไม่ดีเคยสงสัยเรื่องพวกนี้กันบ้างไหมครับถ้าเพื่อนๆกำลังสงสัยเรื่องพวกนี้แล้วกำลังมีคำถามเกี่ยวกับว่าใส่อย่างนั้นแล้วมันจะเป็นแบคทีเรียใส่อย่างนี้ต้นข้าวมันจะเป็นเชื้อราอย่างงู้นอย่างนี้ครับเพื่อนๆคลิปนี้เป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆตรงๆเลยครับเราไม่รู้หรอกว่าในดินมันมีอะไรบ้างอะเนาะเราอนุมานว่ามันมีทั้งดีทั้งชั่วมันก็เหมือนมนุษย์แหละอยู่กันปั๊บปนกันไปเราก็เลือกเราก็สกรีนเอาข้าวก็เหมือนกันครับเพื่อนๆระบบรากข้าวเนี่ยมันแยกได้ครับมันมีกลไกหลักๆของมันอยู่สองระบบหลักๆเลยนะก็คือมันจะมีตัว Aquaporin แล้วก็ตัว Endocortex ประตูด่านแรกเลยเนี่ยเพื่อนๆรากข้าวนี่นะจะดูดเอาแร่ธาตุและสารอาหารน่ะ ผ่านเข้ามาสู่รากถูกปะน้ำแร่ธาตุเนี่ยวิ่งผ่านฟึบปุ๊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 บเข้ามาสู่รากพอเข้ามาสู่รากเสร็จปุ๊บมันจะมาถึงด่านแรกเลยก็คือด่าน Aquaporin ไอ้ด่านนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่อนุญาตให้เฉพาะแร่ธาตุและน้ำผ่านเข้าสู่ท่อลำเลียงของต้นข้าวได้เท่านั้นแต่ไม่อนุญาตให้แบคทีเรียทั้งดีและไม่ดีหลุดขึ้นไปสู่ลำต้นนี่คือด่านแรกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะเมื่อมันมาถึงด่านนี้แล้วอ่ะมันมีทั้งดีและไม่ดีแล้วมันจะมีวิธีการในการจัดการสภาพความสมดุลของแบคทีเรียที่ที่ดีและแบคทีเรียที่ไม่ดีได้อย่างไรมันจะมีกลไกอีกหนึ่งกลไกครับเพื่อนๆกลไกนั้นเขาเรียกว่ากลไก endocortex กลไก endocortex เนี่ยมันจะทำหน้าที่ผลิตสารเคมีชนิดหนึ่งออกมาเพื่อใช้ในการกำจัดแบคทีเรียที่ไม่ดีให้ตายลงมันก็จะทำให้อะไรครับมันก็จะทำให้เกิดความสมดุลของอะไรครับแบคทีเรียอ่ะโอเคพอมันเกิดความสมดุลของแบคทีเรียมันเกี่ยวข้องอะไรก็ก็ก็ข้าวที่เราทำอยู่ทุกวันเราก็รู้จักกันแค่ เอ็น พี เค เราก็รู้จักกันแค่ปุ๋ยเคมีไนโตรเจนฟอสเฟตโพแทสเซียมรองแล้วก็เสริมแล้วไอ้เจ้าเรื่องพวกนี้มันสำคัญอะไรมีประโยชน์อะไรที่เราจำเป็นจะต้องมาเจาะลึกกันถึงขนาดนี้ก็เพราะอย่างนี้ไงครับเพื่อนๆคุณถึงพลาดไม่รู้จะกี่ครั้งกี่หนกับการเสียเงินไปแบบไม่มีเหตุผลในเรื่องอะไรครับที่ถูกเขาหลอกว่าแบคทีเรียบ้างไวรัสบ้างผมจะบอกให้เพื่อนๆรู้ไว้ณวันนี้เลยนะครับเพื่อนๆใครจะบอกคุณอย่างไงผมไม่รู้ผมไม่สนนะแต่ไวรัสไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในน้ำนะครับโอเคไหมไวรัสจะอาศัยสิ่งมีชีวิตในการขยายเผ่าพันธุ์ตัวเองและเจริญเติบโตไวรัสไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในน้ำเพราะฉะนั้นในน้ำตัดไปเลยงั้นแสดงว่าไวรัสส่วนใหญ่ก็มาจากอะไรครับมาจากการสัมผัสต่อสิ่งมีชีวิตต่อสิ่งมีชีวิตหรือมากับอะไรครับลมฟ้าอากาศอย่าให้ใครมาหลอกอีกนะเพื่อนๆนะที่นี่กลับมาถึงเรื่องไอ้ปัญหาเจ้ากรรมที่เราเสียค่าโง่ไปไม่รู้จะกี่งวดเนี่ยเพื่อนๆกับเรื่องแบคทีเรียเนี่ยว่ากลไกการ ปกป้องตัวเองมันมีกลไกการแยกแยะแบบนี้ ถ้าใครอยู่ๆมาเห็นคลิปนี้ก่อนที่จะเห็นคลิปพื้นฐานที่อธิบายมาแล้วนะ งงนะครับ ไม่รู้นะ งงเลยแหละว่ามันก็ไม่เห็นจะจำเป็น แล้วมันก็ไม่เห็นจะสำคัญอะไรก็ข้าวในนาเราเลย มันก็ไม่เห็นจะไปเกี่ยวข้องอะไรก็ไร่ละตันไร่ละสองตันเลย ถ้าคุณพูดคำนี้คุณกลับไปคิดใหม่เลยนะ ก็เพราะเหตุผลพวกนี้แหละ มันจึงทำให้คุณหมดแต่ปุ๋ยหมดแต่สารเคมีไปโดยเปล่าประโยชน์เลย โดยที่คุณไม่ได้อะไรกลับคืนมาแบบคุ้มค่าครับ ก็เพราะเหตุผลพวกนี้ไง ผมจะอธิบายให้คุณฟังจำนวนของแบคทีเรียที่ดีเนี่ยพอมันมากอะครับ อันนี้ย้อนความนิดนึงนะ พอมันมากปุ๊บอนุมานว่าจำนวนของประจุไอออนก็มากตาม โอเคไหมพอจำนวนของประจุไอออนมากตาม มันก็ยิ่งเพิ่มศักยภาพในการอะไรครับ ในการนำเอาแร่ธาตุและสารอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินกลับมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุด เคยสังเกตไหมล่ะ นาคุณไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะ แม้แต่เม็ดเดียวเลย แต่คุณถ่ายตากแดดทิ้งไว้เนี่ย แล้วพอเวลาคุณถึงเวลาฤดูทำนาคุณก็ไปทำนาแล้วข้าวคุณเขียวจนใบโค้งอ่ะ เหตุผลปุ๋ยไม่เคยใส่แม้แต่เม็ดเดียวเลยมันเขียวได้ยังไง ที่มาของความเขียวนั้นมันก็มาจากจำนวนของประจุไอออนที่มากขึ้นนี่แหละครับเพื่อนๆ แล้วไอ้ประจุไอออนเนี่ยมันจะมากขึ้นตามจำนวนของแบคทีเรีย ถ้าพูดกันให้เพื่อนๆเห็นภาพให้ชัดเจนมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงก็คือไอ้แบคทีเรียพวกนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับกรรมกรนะครับในไซต์งานก่อสร้างเลย มันจะทำหน้าที่ขนวัตถุชิ้นหนึ่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง มันจะขนอย่างเงี้ยขนทั้งวี่ทั้งวันย้ายจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งคือมันไม่ได้ขนไปเพราะมันเต็มใจจะขนนะเพื่อนๆนะ แต่มันขนไปเพราะภาระจำยอมด้วยอนุภาคของประจุที่มีความต่างศักย์กัน มันจึงเกิดแรงผลักและแรงดูด มันเลยทำให้ธาตุบางธาตุมันติดไปกับตัวของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียพวกนี้ครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่ดีๆเนี่ยที่มันเป็นประโยชน์กับข้าวในนาเราเนี่ยมันจึงมีบทบาทสำคัญ ถ้าทุกวันนี้นะเพื่อนๆนะต้องพูดว่าลำดับหนึ่งเลย แล้วมันมีความสำคัญมากกว่าปุ๋ยเคมีอีกด้วย อธิบายอย่างนี้เนี่ยคุณอาจจะมองผมว่าพูดเวอร์เกินไม่เวอร์ครับเพื่อนๆถ้าคุณไม่มีอคติในใจกับสิ่งที่ผมอธิบายนะถ้าคุณเปิดใจนะแล้วคุณลองย้อนกลับไปถึงยุคที่สภาพดินไม่เคยถูกทำลาย สภาพยุคที่บุกป่าผางทางดงทำไร่ทำนากันเศษซากพืชซากสัตว์เน่าเปื่อยทับถมกันนานาแบบระดับที่เดินไปไม่ได้เนี่ยตัวเราทรุดฟุบลงไปเนี่ยครึ่งหน้าแข้งอย่างเงี้ยเพื่อนๆสภาพพื้นนาจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยไหมก็ไม่จำเป็นใช่ไหมมันแค่เพียงการกลับรูปของสิ่งที่เน่าเปื่อยให้มันอยู่ในรูปของแร่ธาตุแล้วอาศัยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแบคทีเรียนี่แหละครับในการขนย้ายเคลื่อนย้ายเข้าสู่รากอธิบายมาถึงขั้นนี้พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าระบบการแยกว่าแบคทีเรียดีกับแบคทีเรียที่ไม่ดีมันมีกลไกการแยกแยะอย่างไรพอจะเข้าใจแล้วเนาะเพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าก็มันมีตัวที่ Endocortex ที่ทำหน้าที่ผลิตสารเคมีเพื่อใช้ในการกำจัดแบคทีเรียที่ไม่ดีแล้วทำไมต้นข้าวเรามันยังป่วยอ่ะนี่แหละคือปัญหาโลกแตกที่คนทะเลาะกันหรือเถียงกันแบบไม่รู้ครับเพื่อนๆเพราะเราไม่เข้าใจกลไกตัวนี้ไงถ้าเราเข้าใจกลไกตัวนี้เราจะรู้เลยว่าอะไรคือสาเหตุของปัญหารากข้าวขัดทำให้ endocortex เสียเป็นไปได้ไหมทำให้ aquaporin เสียเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หมดเลยแล้วถ้าระบบแอนติบอดีสองส่วนที่ผมอธิบายมานี้เนี่ยมันเสียหายเชื้อโรควิ่งเข้าสู่ต้นได้ไหมได้ใส่ปุ๋ยกรดสูงเกินเป็นไปได้ไหมได้ทำไมใส่ปุ๋ยกรดสูงเกินมันถึงเป็นไปได้มันก็ไม่ต่างอะไรก็เอารากข้าวนะไปต้มอยู่ในหม้อต้มเดือดๆแล้วครับเพื่อนๆสภาวะความเป็นกรดสูงมันก็กัดกร่อนเซลล์มันทำให้เซลล์มันตายกรดมันสูงเกินนะครับเพื่อนๆความเค็มมันมากเกินคุณลองเอาปุ๋ยตั้งหนึ่งกำมือไปกองอยู่ตรงรากข้าวนี้ทำไมเหี่ยวตายแล้วก็มองได้ชัดแล้วใช่ไหมครับว่าอะไรคือสาเหตุสาเหตุหลักๆมันก็จะมาจากระบบแอนติบอดีของเขาเสียหายก่อนเอ๊ะแล้วอะไรล่ะที่เป็นปัจจัยและเป็นเหตุที่ทำให้รากข้าวเรามันมีปัญหาแบบนี้อะไรเป็นเหตุอะแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้มันเกิดอะหลักๆแล้วก็มันไม่ค่อยนะเพื่อนๆนะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอถ้าจะวิเคราะห์กันตามตามเหตุตามผลของปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆนะส่วนใหญ่ที่เราเจอกันอะมันมักจะไม่ใช่เหตุที่มาจากกลุ่มแบคทีเรียหรอกแต่มันมาจากปัญหากลุ่มอื่นแต่เราอะไปวิเคราะห์มั่วๆว่ามันเป็นกลุ่มแบคทีเรียก็เพื่อนๆดูสิว่ามันมีตั้งกี่กลไกอะที่มันมีการคัดกรองมีการแยกอะชาวนาทุกวันนี้เนี่ยจะซื้อปุ๋ยสักกระสอบนี่ยังโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นเลยแล้วใครจะมีปัญญาเอาปุ๋ยไปกองไว้ที่รากข้าวแบบให้อยู่ในสภาพที่รากข้าวเสียหายอ่ะจริงปะกลับกันเลยกับคนที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะใส่มูลสัตว์เลยทุกวันนี้แค่ผมบอกให้ใส่สองร้อยโลก็ยังบอกว่าเยอะเหนื่อยเรื่องมากลำบากเราลองคิดดูสิครับเพื่อนๆว่าใครล่ะจะมีปัญญาเอาไปกองไว้ตั้งไร่ละสองตันสามตันห้าตันอ่ะจริงปะนี่มันก็ไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้มันจะเพิ่มวิกฤตหรือโอกาสที่จะทำให้รากข้าวเรามันมีปัญหากับเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีขึ้นสู่ต้นได้เลยนะครับเพื่อนๆผมสรุปง่ายๆเลยครับเพื่อนๆว่าทุกปัญหาของเชื้อราที่เราเจอทุกวันนี้แล้วเราก็ไปกล่าวอ้างว่ามันเป็นเพราะข้าวมันเป็นแบคทีเรียอย่างนั้นแบคทีเรียอย่างนี้เนี่ยมั่วหมดครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปวินิจฉัยหรือว่าไปสรุปว่ามันเป็นแบคทีเรียน่ะกรุณาย้อนกลับไปถึงพื้นฐานเดิมก่อนว่ารากเขาน่ะระบบรากเขาน่ะมันมีระบบป้องกันอย่างไรพอเข้าใจระบบป้องกันแล้วเนี่ยกรุณาย้อนกลับไปสิว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ระบบป้องกันประตูด่านแรกของรากข้าวเนี่ยมันเสียหายถูกปะแล้วพิจารณารวมๆแล้วอ่ะมันมีอะไรอ่ะที่เป็นเหตุที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสภาพนี้มั่งอ่ะน้อยมากอ่ะแทบจะไม่มีเลยแล้วก็จะมีอยู่ส่วนเดียวเองหลักๆอ่ะที่เราจะเจอเป็นประจำเลยไอ้พวกเม็ดจุดเม็ดลายเม็ดดำเพื่อนๆว่ามันเกิดจากอะไรเพื่อนๆว่ามันเกิดจากอะไรไวรัสนะครับนั่นน่ะไอ้พวกไอ้พวกใบเป็นวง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 เต็มไปหมดอ่ะวงจุดไหม เพื่อนๆว่าเกิดจากอะไร เอาจริงๆนะ เอาแบบว่าอย่าเบี่ยงเบนนะ น้ำมือเรานี่แหละ สภาพความเป็นกรดกระจุกตัวมากจนเกินไป จึงทำให้เกิดสภาวะเอื้อทำให้ใบข้าวติดไวรัสที่ล่องลอยมากับอากาศ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจมันจริงก็อย่าไปกล่าวมั่วๆว่ามันติดแบคทีเรีย โอกาสนี่มันน้อยมากนะครับเพื่อนๆ ยากมาก โอเค ถ้ามาอยู่ในข่ายนี้เป็นไปได้สูง ที่มันจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้ต้นข้าวติดแบคทีเรีย สภาพไหน สภาพดินอุดมสมบูรณ์เกินเลย แล้วดินตรงนั้นเกิดสภาวะความเป็นพิษสูง หรือว่าแก๊สมีเทนสูงมาก ดินตรงนั้นร้อนมาก ร้อนร้อน นี่แหละ อันนี้แหละ แบคทีเรียจะเล็ดลอดเข้าสู่ระบบท่อลำเลียง แล้วไปทำลายเซลล์ทำให้ต้นข้าวไม่โต เรื่องนั้นคืออะไร ถ้ามองให้เห็นชัดชัดและง่ายที่สุดคืออะไรกับไอ้ที่คุณบอกว่าข้าวเมาตอทุกวันนี้ไง นั่นแหละมันทำให้ระบบแอนติบอดีของรากเสียหาย หรือมันทำให้อะคอโพเรียนส่วนของอะคอโพเรียนกับเอนโดคอเทคไม่ทำงาน มันเลยทำให้ต้นข้าวเรามันมีปัญหาแกนแคะไม่โต แล้วก็ค่อยๆแห้งตายลงไปในที่สุด เนื่องมาจากว่าอะไรครับ แบคทีเรียที่ไม่ดีปะปนเล็ดลอดเข้าไปสู่ระบบท่อลำเลียงของต้นข้าวมากจนข้าวไม่สามารถรับมือได้ สภาวะนี้เป็นไปได้สูงมาก และเป็นอยู่ประจำประเภทที่แบบฟางยังไม่เน่าขยี้ขยี้ขยี้อ่ะเป็นแก๊สร้อนๆอ่ะอันนี้แหละไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดตามกระบวนการเคมีเลย จินตนาการว่าเอารากข้าวไปแช่อยู่ในน้ำร้อนเลยครับเพื่อนๆ หรือเอาไปอังอยู่กับไอร้อนของหม้อต้มเลย มันเป็นแบบนั้นเลยครับ มันจึงทำให้ข้าวเรามันมีปัญหาต้นเรื่องไงครับ แล้วไม่โตใบหอใบหดไงครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดพอจะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าไอสิ่งที่เราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ แล้วสรุปผมขยายความให้เห็นอย่างนี้แล้วพอจะมองภาพออกยังครับว่าที่เราได้ยินได้ฟังมา มีส่วนใดที่มันตรงกับสิ่งที่ผมอธิบายในคลิปวิดีโอนี้บ้าง ก็หวังนะครับเพื่อนๆว่าเนื้อหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันจะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ของเพื่อนๆที่จะก้าวขึ้นสู่มืออาชีพได้อย่างมั่นใจครับ